สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ I am in U S A นะคะเล่าเรื่องข้อสอบในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงหลักการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจ หลักการนี้นะคะก็เพื่อป้องกันไม่ให้มีหน่วยงานใดมีอำนาจมากเกินไป โดยจะแบ่งเป็น สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วก็ฝ่ายตุลาการ ฝ่ายบริหารหน้าที่ก็คือควบคุมความเป็นไปของประเทศ และอำนาจการบริหารนะคะ อยู่ที่ประธานาธิบดี ต่อมาฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ หรือเราเรียกกันว่ารัฐสภา สภาคองเกรสนะคะ มีหน้าที่ในการออกกฎหมาย ก็คือกฎหมายทั้งหมดจะต้องได้รับความเห็นชอบจากสภาคองเกรสก่อนนะคะ ส่วนฝ่ายตุลาการก็มีหน้าที่ในการตีความกฎหมายนะคะ หรือเราเรียกกันว่า the Supreme Court ก็คือศาลสูงสุด คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับคองเกรสนะคะ รัฐสภาเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ คือ Senate กับ House of Representatives ใน Senate นะคะ ประกอบไปด้วยสมาชิกจากแต่ละรัฐ รัฐละสองคน ปัจจุบันนะคะมี หนึ่งร้อย คน แล้วจำคำถามนี้ได้ไหมคะ We elect a U S Senator for how many years ก็คือเราเลือกตั้งวุฒิสมาชิกสหรัฐทุกๆ หก ปี นอกจากนี้นะคะ วุฒิสมาชิกเป็นตัวแทนของใคร ก็คือ all people of the state ต่อไปก็ House of Representatives นะคะ ส่วนนี้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ที่ออกคะแนนเสียงได้ สี่ร้อยสามสิบห้า คน และมีการเลือกตั้งทุกๆ สอง ปี ส่วนการเลือกตั้งของสสเนี่ยนะคะ จะได้รับการเลือกตั้งมาจากเขตปกครองตามจำนวนประชากรนะคะ เพราะว่ารัฐแต่ละรัฐมีจำนวนประชากรไม่เท่ากันนะคะ จะเห็นว่ากฎหมายทั้งหมดจะต้องผ่านความเห็นชอบจาก Senate กับ House of Representatives ก่อนนะคะ ถึงจะส่งไปให้ President และประธานาธิบดีจะเป็นคนลงนามร่างกฎหมายเพื่อให้มีผลบังคับใช้นะคะ คือ sign bill to become laws นอกจากลงนามแล้วนะคะ ยังสามารถ veto bill ด้วยนะคะ ก็คือมีสิทธิ์ยับยั้งร่างกฎหมาย และชื่อของ President คนปัจจุบันนะคะ คือโจไบเดน ส่วน Vice President ก็คือ คามาลา แฮร์ริส และทุกๆ สี่ ปีเราจะเลือกตั้งประธานาธิบดี โดยในเดือน November ก็คือพฤศจิกายน ต่อไปนะคะเรามาดูกันเรื่องของการดำรงตำแหน่งหน้าที่แทนนะคะ มาจากคำถามนี้นะคะ If the president can no longer serve, who becomes the president? ก็คือ the vice president ก็คือรองประธานาธิบดี แล้วถ้ารองประธานาธิบดีไม่สามารถทำหน้าที่แทนได้ คนต่อไปก็คือ the Speaker of the House ประธานสภาผู้แทนราษฎร สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ President ยังเป็นผู้บังคับบัญชาการทหารสูงสุดอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะที่เราพูดมาทั้งหมดก็คือองค์ประกอบหลักของรัฐบาลนะคะ Branch or part of the government เป็นยังไงบ้างคะ พอจะเข้าใจระบบของรัฐบาลในสหรัฐอเมริกาบ้างหรือยังคะ แล้วพบกันอีกในข้อสอบเล่าเรื่อง สาม นาทีคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข้อมูลข่าวสารอัปเดตจากทางช่องค่ะ ขอบคุณค่ะ